มีเงินอยู่ 1,000 ซื้อของ ซื้อบ้านไป 50 บาท ก็เหลือ 950 บาท 950 บาท ซื้อสบู่ 100 บาท ก็เหลือ 850 บาท 850 บาท ซื้อขนมโลลิป๊อป อมยิ้ม 50 บาท ก็เหลือ 800 บาท 800 บาท ซื้อช็อกโกแลตเฟอเรโรอีก 500 บาท ก็เหลือ 300 บาท 300 บาท ซื้อสไลด์ไปอีก 200 บาท ก็เหลือ 100 บาท 100 บาท ซื้อแก้วน้ำไปอีก 100 บาท ก็ตังเงินก็หมด